มันทิ้งพวกอ่ะ คือดิฉันก็ไม่ได้ชอบพรรคก้าวไกลนะบอกตรง
ครับ
แต่เจออย่างนี้นี่สงสารเลยอ่ะ เพราะมันเป็นมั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 นโกหกกันน่ะ
สงสารก้าวไกล
แล้วมันหักหลังกันน่ะ
อา อืม
นะคะประชาชนทั้งประเทศเขาแทบจะทั้งประเทศอะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วแหละรับไม่ได้ขนาดสมาชิกพรรคเพื่อไทยเองยังทยอยลาออกกันแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็อีกคนนึงนี่คะใช่ไหมคะคุณทัศนีก็ออกแล้ว
ใช่ ๆใช่ครับ อืม ๆ
ค่ะเขารับไม่ได้ไง มันยิ่งกว่าโกหก
อืม
โกหกสังคมโกหกสมาชิกพรรค
ครับ
ไม่รู้มีการหลอกใช้กันในพรรคด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อุ๊ย
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเวลาพูดอะไรไปเนี่ยค่ะให้อมพระด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้พูดแล้วมันไม่น่าเชื่อถือไปหมดแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะแต่ถามว่ามันไม่เกี่ยวกับการเมืองมันมันเกี่ยวอยู่แล้วเพราะทุกคนก็คิดอย่างนี้อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูดูดูกันตอนต่อไปว่าทำไมต้องเลือกกลับ
ครับ อืม อืม อืม
เวลานี้พรุ่งนี้วันนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องดูกันตอนต่อไปนะคะแต่เรื่องเรื่องที่พรรคเพื่อไทยตอบคำถามอะไรต่างๆหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือไปหมดแล้วนะคะ
เออ ครับ ครับ อืม ๆ ๆ